สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวยฮานอยเนาะของวันที่ 31 นะคะ แต่ก่อนอื่นแอดขอสรุปของวันที่ 30 ให้ก่อนเนาะก็เยอะลายตานิดนึงเลยนะคะมึนเลยนะคะ ตอนนี้ก็ขออภัยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าใครได้ติดตามไหมนะคะ ตัวนี้ไปลาวพัฒนาจริงๆด้วยนะคะ ทุกคนมันไปลาวพัฒนาจริงๆด้วย แอดไม่รู้ว่าจะตามต่อหรือยังไง เพราะว่าถ้ามันไม่ตามไป เราก็ต้องยกยอดไปเนาะจะทำยังไงเนี่ยมันไม่เข้า ฮานอยนะคะ แต่มันไปเข้าหวยอื่นหมดเลยนะคะ เข้าหวยอื่นหมดเลยนะคะ ตอนนี้มีลาวพัฒนา ก็ลองเดี๋ยวจะให้ถึงวันที่หวยไทยออกนะคะ ว่ามันจะไปหวยไทยด้วยไหมนะคะ เพราะว่าหวยไทยกับหวยลาวพัฒนาจะออกพร้อมกันนะคะ วันเดียวกันเนาะแต่ว่าสมุดแอดเล็กลงแล้วค่ะ สมุดใหญ่หมด มาดูกันนะคะโอ้3ไม่มาค่ะ3ไม่มาตอนกลางวันเลยนะคะ ตอนที่เราเล่น7นอยนี่เนาะ4นอยไม่มา3เลยนะคะ ขออภัยที่ว่าเป็นเม็ดเดียวเพราะมันมาตัวหน้าหมดเลยนะคะ1 2นะคะ ก็มาดูนะคะแอดเจาะเข้า891 421นี่ค่ะ421นี่เป็นคู่เน้นเลยนะคะ เป็นตัวที่ไอ้นี่ให้เนี่ยค่ะไม่รู้ได้กันไหมนะคะ แต่ว่ามันเพิ่งมานะคะพรุ่งนี้ก็ลองตามดูหน่อยนะคะ พรุ่งนี้ลองตาม คู่ที่ว่าเป็นคู่เน้นให้หน่อย เป็นคู่เน้นนะคะ เดี๋ยวเอาให้ดู อันนี้ก็เริ่มมาแล้วนะคะถ้ามาก็ไม่วันเว้นวันก็อาจจะ2วันติดนะคะ2วันติดทุกคน น่าจะมาอีกพรุ่งนี้นะคะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ เพราะมันมาแล้วนี่024ใช่ไหม3ตัวของ24นะคะ แต่แอดแปลงให้เป็น124เนี่ยค่ะ คิดว่าจะไม่มาแล้วนะคะ วันนี้ แต่มัน เนาะมันไม่มาหลายวันใครจะตาม แล้วมันเป็นคู่เน้นมีอยู่แค่2คู่นี้นะคะ เนาะแอดเจาะเข้า891 421 81 19 61นะคะ พวกนี้เข้าสามัคคีเข้ากาชาดหมดเลยนะคะ พวกนี้เข้าสามัคคีเข้ากาชาดเข้าลาวพัฒนานะคะนี่เห็นไหมไปลาวพัฒนาอีกแล้วนะคะ คู่เน้นเลยด้วยนะคะ24นะคะ จับตามองหวยไทยกับหวยลาวพัฒนาของวันพุธนะคะ เดี๋ยวแอดจะเอาขึ้นให้ดูชุดประหยัดงบนะคะ4ตัวเนาะว่ามันจะมีหวยอะไรบ้างเผื่อน่าสนใจนะคะ นี่นะคะเราแตกนอยกิจแตกนอยสามัคคีนะคะ023เราแตกนอยสามัคคีกันไปนะคะตัวเจาะก็ตารางนะคะตารางเข้า819 81 09 12แล้วก็61นะคะอันนี้เข้านะคะ อันนี้เป็นตัวเข้าเห็นไหม54มันไปหวยลาวกาชาดนะคะ พวกนี้มันไปหมดเลยค่ะ3ตัวก็ไปนะคะ3ตัวของเขาไปหมดเลยนะคะ406นี่3ตัวที่แอดเน้นหน่อยมันแปลกมากค่ะมันไม่มาหน่อยแต่มันไปนู่นค่ะ ไปหวยอื่นหมดเลยนะคะใครที่ยังไม่มีหวยติดตามก็ลองเอาพวกประหยัดงบไปเล่นหวยอื่นหวยหุ้นหวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หุ้นดาวีอะไรโอ้ไปหมดเลยเนาะ4คู่นะคะ4คู่นี้ฮอตมากนะคะอันนี้ก็ไปเข้านู่นนะคะนี่ นอย X เนาะ5659เนี่ยค่ะนอย X นะคะ233ก็ไปกลางคืนหมดเลยเนาะ เอามาดูของวันที่31นะคะ31รู้สึกไม่ชอบ ไม่มีจังเลยนะคะ จะลายตาไหม สมุดใหญ่หมดนะคะทุกคน เขียนได้นิดเดียวเอง เต็ม สมุดเต็มค่ะ สมุดเต็มเขียนได้นิดเดียวเอง มันเต็ม ก็มีแค่ในตารางนะคะแล้วก็ตัวนี้ให้แอดก็ไม่ได้ยกยอดพวกที่เราเน้นกันเมื่อวานมานะคะใครที่จะตามก็ตามนะคะกลับไปเอาได้เลยนะคะตัวที่เป็นคู่เน้นของเมื่อวาน3ตัวนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะตามตูดเราไหมนะคะ3สาย3ตัวก็ลองกันไว้นะคะพวกที่อยู่ในเนี่ย พวกที่เป็นชุดนี้นะคะสาย3ตัวก็ไปกันไว้นะคะเพราะว่า559วันนี้ไปออกนอย X นะคะไปออกนอย X แล้วนะคะ599แตกจริงค่ะแต่ไม่แตกหวยที่เราเล่นแต่ว่าไปแตกหวยอื่นนะคะ ก็คือไม่เข้าใช่ไหมถ้ามันไปเข้าหวยอื่น เอามาดูนะคะแอดตามตูดสุด ตูดหวยอีกแล้วนะคะได้890นะคะได้890ใครจะลองเป็น0เม็ดเดียวก็ได้นะคะนี่แอดลองดอกจันให้ดูว่ามันจะมาไหมไม่กล้าเขียนเม็ดเดียวแล้วค่ะกลัวมีคนไปนะคะ ก็แอดให้ตัวหน้าอยู่แล้วนะคะ89เนาะเอา89ลงมาสำหรับสายวิ่งลูดนะคะ82 83 84นะคะ92 93 94 6 02 03แล้วก็04อันนี้เป็นตัวเจาะนะคะใครจะรูดก็รูดใครจะไปเจาะก็ไปเจาะนะคะ ส่วนใครจะไปชุดประหยัดงบก็แล้วแต่ใคร จะเลือกไปนะคะทุกคน เลือกไปอันใดอันหนึ่งนะคะบางท่านจะบอกว่าไปหมดมันก็ไม่ไหวนะคะ ก็ เดี๋ยวจะพิจารณาดูถ้ายังไม่เข้าก็คงต้องยกเลิกนะคะเอาแต่เลขสูตรนะคะ เราหามาให้เป็นตัวเน้นแท้ๆดันมาเป็นภาระนะคะ เดี๋ยวจะดูก่อนนะคะว่าพรุ่งนี้ยังจะเข้าไหมนะคะแต่ส่วนตัวชอบ18จังเลยนะคะ จะหาที่ใส่ก็ไม่มีนะคะ18สวยเด้18มันเพิ่งมานะคะมันต้องมาอีกสิเนาะ18เนี่ยค่ะนี่ในตารางมันก็ยังมี8นะคะแต่มันไม่มี1นะคะ ในตารางมี803นะคะ962 9624นะคะ890แอดก็แทนค่า1ให้เนี่ยเห็นไหมมันก็จะเป็น891 894 830แอดก็แทนค่าให้ก็จะเป็น831นะคะ834 8 834นะคะ290 291 294นะคะ230 231 234นะคะเลขก็ยังมาอย่างนี้นะคะแต่ว่า เพิ่ม81ให้ได้ไหมคะ81มันสวยด้วยทุกคน เนี่ยมันเริ่มมาเนี่ย8 81มันเพิ่งเริ่มมานอกจากหลังจากที่ห่างหายไปนานนะคะจากฮานอย หลังจากที่ห่างหายไปนานนางก็เพิ่งเริ่มมานะคะ18 17นี่ก็หายไปนานแล้วนะคะ17สำหรับหวยฮานอยนะคะ ใจมันหลัก อันนี้เป็นชุดของเขานะคะอันนี้ขออนุญาตนะคะใจมันหลัก อันนี้ส่วนตัวนะคะเพิ่มให้ ชอบก็จัดนะคะ อันนี้เป็นเลขของ ชุดนั้นเนาะที่ตามนะคะ2 4 5 4 3 3แล้วก็99นะคะ วันนี้เบิ้ลไม่มาพรุ่งนี้ละค่ะเบิ้ลก็น่าจะโผล่แล้วนะคะหรือเปล่านะคะ เพราะว่าสิ้นเดือนแล้วเด้ แต่ว่าไปเบิ้ลตอนกลางคืนมากกว่าเนาะ เอามาดูนะคะนี่ค่ะชุดเน้นก็มีแค่นี้นะคะอันนี้ก็เน้นทั้ง4ตัวนั่นแหละค่ะแต่แอดเน้นให้อีกนะคะก็คือ1916นะคะแล้วก็45นะคะตัวของเขานะคะจะเป็น519นะคะ519 516แต่ว่าแอดแทนค่า509 506ให้นะคะ อันนี้คือคู่นี้เลยนะคะนี่ที่ว่าเน้นๆเหมือน240นะคะ เหมือน240นะคะ ก็คือตัวนี้ละค่ะ45ก็อาจจะเรียกว่าลองลงมาหน่อยนะคะก็เป็นตัวนี้ค่ะ ตัวเดิมเนี่ยค่ะ945 645นะคะ229นะคะ2926เป็นตัวนี้ค่ะ2926นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ659นะคะ659นี่ทุกคนมันเป็นตัวแปลงเลยนะคะนี่สามารถแปลงได้เป็น559ด้วยนะคะ559ก็เป็นตัวที่มันไปแตกนอย x อะค่ะ นี่นะคะของ65ก็จะเป็นตัวนี้นะคะไม่งงเนาะอันนี้เป็น3ตัวของพวก4ชุดนี้นะคะเพราะว่าวันนี้2 4ชุด3ตัวแตกนะคะ1 2 4นะคะ นี้แถมให้ส่วนตัว เอาเนาะไม่งงเนาะ มีตรงไหนไม่เข้าใจก็แต่ ทำไมชอบ1 2 3จังเลยเนาะอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะคะแต่เราก็ไม่รั้นสูตรนะคะแอดถือว่าตัวเจาะก็เดินดีอยู่นะคะสูตรนี้ใครจะไปตัวเจาะก็ไปตัวเจาะใครไปตัวประหยัดงบก็ลองดูนะคะประหยัดงบก็เข้าดีนะคะหวยอื่นหรือใครจะรูดก็นี่เลยค่ะ เอาลองดูใครสาย3ตัวก็นี่เลยค่ะสำหรับฮานอยนะคะสำหรับฮานอยจะไปทางไหนก็เลือกลองเลือกดูนะคะ สายรูดสายเจาะ สายเน้นนะคะแอดก็ให้ไปแล้วนะคะนี่ วันนี้18ก็เต็มๆเนาะ18เต็มๆเลยแอดก็วงให้ใจจริงอยากเอา82ขึ้นนะคะ82ขึ้นเป็นตัววิ่งรูด แต่รั้นสูตรรั้นครูรั้นอาจารย์เกินไปก็ไม่ดีค่ะก็เลยให้เป็น89เหมือนเดิมนะคะ ให้ตามสูตรค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนเด้อขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะสวัสดีค่ะ